วันนี้เราอยู่ที่ยอดเขาพะเนินทุ่ง ช่วงนี้อากาศตอนเช้าไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ล่างในจังหวัดเพชรบุรี อุณหภูมิจะแตกต่างกว่าที่นี่ กลางวันในตัวจังหวัดตอนเช้าเนี่ยอยู่ประมาณไม่เกิน 22-24 ฮอตสุดก็คือ 36 องศา ต่างกันอยู่ที่ 12-14 องศา คือความแตกต่างของอุณหภูมิต่างกันมาก สูงมาก มันถึงเป็นปัญหาว่าวันนี้คนที่อยู่ในเมืองเนี่ยจะเกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น หรืออากาศที่ร้อนจัดและเย็นจัด ในวันเดียวกัน ก็จะทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยรับกับอุณหภูมิที่มันเปลี่ยนแปลงฉับพลันไม่ได้ ทีนี้ผมมาพูดตรงนี้เนี่ยอยากอธิบายเรื่องฝนสักนิดหนึ่งว่า มันเป็นคำที่พูดมาตั้งนานแล้วว่ามีป่าแล้วมีฝน มันทำได้ยังไงมันจริงหรือไม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่เนี่ยที่พะเนินทุ่งอุณหภูมิที่อยู่ต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ 19-20 องศากลางคืนกลางวันก็อยู่ประมาณนี้วันนี้ตอนนี้ที่เราอยู่ตอนนี้เวลาประมาณสักบ่าย 3บ่าย 4เนี่ยอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณสักไม่น่าเกิน 25 องศา คือมันแคบมากอยู่ที่ประมาณ 3-4 องศาที่เปลี่ยนแปลงแต่ถ้ากลางคืนน่าจะเย็นมากกว่านี้ ทีนี้ในป่าเนี่ยพืชมันคายคาร์บอนเราบอกว่าอยู่ในป่ามันน่าจะหนาว แล้วก็น่าจะหนาวมากๆจริงๆแล้วพืชที่มันคายคาร์บอนอยู่ในป่าเนี่ยเราเดินลาดตระเวนในป่าเนี่ยอุณหภูมิจะ ไม่สวิงมากก็อยู่ในช่วงที่แบบไม่เย็นมากไม่ร้อนมาก เพราะฉะนั้นในป่ามันสามารถที่จะทำให้คนที่อยู่ในป่าเนี่ยรู้สึก อบอุ่นแล้วก็ร่างกายจะสมบูรณ์ แล้วก็กลางวันเนี่ยเขาจะคายออกซิเจนมาให้เรา สูดกันทีนี้ความชื้น เวลาพอมันเกิดร้อนจัดเนี่ยมันจะเกิดมรสุมเวลาเกิดมรสุมปั๊บเนี่ยเมฆที่ลอยผ่านตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีหรือประจวบหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ก่อตัวมันมีละอองน้ำนะมันมีความชื้นนะ แต่ พื้นที่มันร้อนจัดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะควบแน่น กับ ความชื้นได้เพราะฉะนั้นพะเนินทุ่งเนี่ยฝนจะตก 2-3 วันติด ในช่วงนี้พะเนินทุ่งฝนตก กับในจังหวัดเพชรบุรีฝนไม่เคยตกเลยแล้วไม่มีอาการที่จะตกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นป่าเนี่ยเมื่อคายความชื้นแล้วมันก็จะไปควบแน่นกับอากาศที่เปลี่ยนแปลงฉับพลันก็จะมาเกาะตัวกัน เมื่อเกาะตัวเสร็จปั๊บความชื้นพอที่จะเกิดเมฆป่าก็จะดึงฝนบริเวณจุดนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ด้านหลังเราเนี่ยกำลังตั้งเขาเผลอๆคืนนี้อาจจะมีฝนตกในพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานบนพะเนินทุ่งเพราะฉะนั้นที่ผมอธิบายให้ฟังว่า ป่าสร้างฝน แล้วก็ฝนสร้างป่าเนี่ยมันเรื่องจริงแล้วก็ถ้าเรามีป่าเยอะขึ้น ปริมาณน้ำฝนกับการกักน้ำให้กับ เกษตรกรมันก็จะเยอะขึ้นแต่ถ้าเรามีป่าน้อยลงปัญหาเกิดความแห้งแล้งภัยแล้งเกิดขึ้นแน่นอนแต่วันนี้โชคดีของคนจังหวัดเพชรบุรีที่มีป่าอยู่ประมาณเกือบ2 ล้านไร่ ที่ยังมีต้นทุนในการเป็นแหล่งน้ำสะสมไปอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแล้วก็ให้ใช้ในการเกษตร ถ้ากลับไปข้างหลังเราจะเห็นเลยเมฆเริ่มก่อตัวด้านหลังวันนี้เราจะเห็นเมฆด้านหลัง ว่าทำไมเมฆถึงมาก่อตัวบริเวณจุดนี้เพราะที่นี่มีความชื้นและพื้นที่ป่ามันเป็นพื้นที่ ดึงความชื้นแล้วก็ควบแน่นอากาศทำให้ฝนตก ที่ฝั่งที่ผมยืนอยู่นี่คือ ตะวันออกอันนี้ตะวันตกที่เราบอกว่า ลมตะวันออกมาเนี่ยก็จะพาฝนมาด้วยแต่ชั้นบรรยากาศ10 กิโลเมตรเนี่ย ก็จะพาละออง น้ำมาแล้วก็มากระทบกับความชื้นในป่าดิบชื้นป่าที่มีความเขียวชอุ่มเนี่ยก็จะดึง เมฆมาเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยถ้าสังเกตจะ ได้ละอองแล้วมีละอองด้วยซ้ำแล้วก็ เมฆที่กำลังก่อตัวเนี่ยเชื่อไว้เลยว่าวันนี้ฝนตก ทำไมถึงอธิบายว่าป่าเก็บน้ำต้นทุนของป่าเนี่ยมันเก็บน้ำในระดับที่ความสูงระดับน้ำทะเล มีต้นไม้หลากหลายชนิดซึ่งเป็นไม้เด่นไม้รองไม้รุ่นสองไม้พุ่มและไม้คลุมดินป่าที่นี่เป็นป่าดิบชื้นเก็บน้ำได้สมบูรณ์แบบเก็บน้ำได้เกือบ 100% จะไหลพร่องไปในระบบนิเวศจริงๆไหลบ่าจริงๆประมาณ 20% เก็บน้ำใต้ดินได้ 80% เก็บน้ำใต้ดินก็จะเป็นน้ำสะสมไหลไปตามลำห้วยลำรองเล็กๆๆๆแล้วก็ไหลไปถึงแม่น้ำเพราะฉะนั้น น้ำจะเป็นต้นทุนอยู่ได้ทั้งปี แล้วก็ปริมาณน้ำฝนที่มาเติมตลอดอย่างเงี้ยก็จะทำให้ป่าชื้นขึ้นแล้วก็ทำให้ต้นทุนน้ำในดินสูงขึ้น ก็อันนี้เป็นสิ่งพิสูจน์อย่างหนึ่งว่า ป่าสร้างฝนฝนสร้างป่า เราอยากให้ ระบบนิเวศ ไม่ว่าจะเป็นพื้นล่างหรือในชุมชนช่วยกันปลูกต้นไม้เราจะพบกับสิ่งแวดล้อมที่ดีฝนตกนะครับลด PM 2.5 100% ครับ